วัดนี้นะก็เป็นวัดแรกนะครับที่ พระเจ้าติโลกราชทรงสร้างขึ้นนะครับ หลังจากที่พระองค์ขึ้นเสวยราชนะครับ ต่อจากพระราชบิดานะครับ สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา เที่ยววัด ที่อยู่ในเมืองนะครับ ใน อันนี้อยู่ในเกาะเมือง เมืองเชียงใหม่นะครับ ตั้งอยู่ บนถนนศรีภูมินะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามก็ ตรงนอกเกาะเมืองตรงนอกคูเมืองก็จะเป็นวัด วัดโลกโมลีนะครับ วัดโลกโมลีอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับ วัดนี้ชื่อวัด ราชมณเฑียรนะครับ วัดราชมณเฑียร ก็ตามประวัติก็เป็นวัดเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัย สร้างแต่สมัยพระเจ้าติโลกราชนะครับ พระเจ้าติโลกราช โอ้นานมาก รวมห้าร้อยเกือบหกร้อยกว่าปี พระเจ้าติโลกราชนี่ก็เป็นกษัตริย์ลำดับที่หกเอ้ยลำดับที่เก้านะครับของ ของเชียงใหม่นะครับ สมัยโบราณนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นกษัตริย์ร่วมสมัยกับ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถของอยุธยานะครับที่ว่าเคยเล่าหลายๆตอนเนาะ ที่สู้รบกัน ไปมานะครับเมื่อก่อน วัดราชมณเฑียรนี่ก็ตามประวัติก็ เอ่อ พระเจ้าติโลกราชเนี่ยก็ได้ทรงรื้อ ปราสาทราชมณเฑียรนะครับ ซึ่งเป็นที่พักของ พ่อของพระองค์ก็คือพระเจ้าสามฝั่งแกนนะครับ พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์ได้รื้อ ที่พักเก่าของพ่อ มาสร้างเป็น วิหาร ครับ เขาเรียกว่าเป็นสร้างเป็นพุทธบูชาเนาะซึ่งเป็นธรรมเนียมของกษัตริย์ล้านนาสมัยก่อนนะครับ คือว่าพอกษัตริย์พระองค์เก่าสวรรคต แล้วก็พระองค์ใหม่ขึ้นมาครองราชย์เนี่ยก็ เป็นธรรมเนียมที่ว่ากษัตริย์พระองค์ใหม่นี่ก็จะรื้อ พระราชวังนะครับ ที่นอนนะครับที่ที่ตรงที่เป็นที่นอนนะครับ ของพระมหากษัตริย์องค์เก่าเนี่ยไปสร้าง เป็นวิหารถวายวัดแต่ละที่นะครับ อันนี้เป็นนี่เป็นธรรมเนียมที่ยึดถือกันมา จึงอยากจะพา เพื่อนๆมาชมภายในวิหาร ชั้นบนนะครับ ก็เป็นวิหารลายคำนะครับ ก็ สวยสดงดงามมากครับ สร้างเป็นศิลปะล้านนาผสมกับทางไทยใหญ่นะครับ ก็ เสียดาย <laughs> เสียดายมากเลย ข้างในก็มีพระประธานนะครับ ก็ตามประวัตินี้ก็จะมีพุทธรูปที่พระมหายานคัมภีร์นะครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นพระสงฆ์นะครับที่ มีความรอบรู้นะครับ ในสมัยพระเจ้าติโลกราชนี่แหละครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามฝั่งแกนละ ก็ มาจนถึงสมัยพระเจ้าติโลกราชนะครับ ก็ ตอนนั้นท่านได้เดินทางไป เพื่อที่จะไปศึกษา พระไตรปิฎกนะครับ แล้วก็ ระเบียบวัดปฏิบัติทุกอย่างนะครับของ พุทธศาสนานะครับที่ ลังกาทวีปนะครับ คือประเทศศรีลังกาในปัจจุบันนะครับ ก็ เดินทางไปเป็นหมู่คณะนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็ หลายปีอยู่ครับ ตามประวัติก็ สี่ห้า ปีในส่วนของต้นศรีมหาโพธิ์นี่ก็จะนำไปปลูกที่วัดป่าแดงหลวงนะครับ ซึ่งยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปเลยนะครับ อยู่เชิงดอยสุเทพนะครับ ส่วน ส่วนคัมภีร์พระไตรปิฎกเนี่ยก็เอาไป เอาไปไว้อีกวัดนึงนะครับ ชื่อเอ๊ะชื่อวัดอะไรจำไม่ได้แล้ว <laughs> ส่วนพระพุทธรูปนี่ก็นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดนี่แหละครับ แต่วันนี้เสียดายนะครับ วิหารปิด <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูเนาะ เสียดายเสียดาย เนี่ยข้างหน้าก็จะเห็น เนี่ยครับ สวยงามมาก โหจริงๆมีแบบว่าประวัติ ที่ว่าจะเล่าเยอะนะครับ แต่เดี๋ยววันหน้าโอกาสดีจะเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องราวของ พ่อลูกนะครับ <laughs> ของพระเจ้าสามฝั่งแกนแล้วก็พระเจ้าติโลกราชนะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับ แต่นี่ก็ จากที่เราไปสืบค้นประวัติหลาย ๆ ที่เนาะอืมทั้งทาง YouTube มั่งทาง หนังสือนะครับหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ พอจะทราบประวัติ แต่ก็ไม่ละเอียดมาก แต่ก็พอจะเล่าให้ฟังได้นะครับ เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ก็เป็นวัดแรกที่พระเจ้าติโลกราชทรงสร้างขึ้นเนาะ เป็นพุทธบูชานะครับ โดยการรื้อปราสาทราชมณเฑียรนะครับ ของเสด็จพ่อของพระองค์คือพระเจ้าสามฝั่งแกนก็มาสร้างเป็นวิหารของวัดนี้นะครับ เริ่มเริ่มประเดิมที่วัดนี้ แล้วก็พระเจ้าติโลกราชนี่ก็ยุคของพระองค์ก็เจริญรุ่งเรืองมากนะครับ ทั้ง การเมืองการปกครอง พระพุทธศาสนานะครับโอ้โหเจริญรุ่งเรืองมากพระองค์ทำนุบำรุงพุทธศาสนาสร้างวัดเยอะแยะไปหมดแล้วครับ ก็ เยอะมากนะครับ เอ่อ ที่เอ่อ สำคัญอันหนึ่งคือ เจดีย์หลวงนะครับ ที่วัดเจดีย์หลวงก็ได้รับการต่อเติม จากพระเจ้าติโลกราชให้สูงใหญ่มากนะครับ สูงสูงใหญ่สูงเทียมฟ้าเลย <laughs> ก็เหมือนกับว่าเป็นประกาศเป็นการเหมือนเป็นการประกาศนะครับ หรือว่าเป็นการ ทำให้ บ้านเมืองอื่นได้รู้ว่าเนี่ย แผ่นดินของพระองค์เนี่ย ยิ่งใหญ่มากนะครับ ยิ่งใหญ่มากก็ ตอนนั้นก็ เจริญรุ่งเรืองควบคู่มากับ อยุธยานะครับ คือสมเด็จพระบรมไตรโลกราชทางนู้นก็ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก็ มีเรื่องเล่าเยอะแยะนะครับ ตอนนี้นักเที่ยวก็ทยอยมาไหว้หลวงพ่อทันใจเนาะจริงๆเขาคงอยากจะ ขึ้นมา ที่วิหารลายคำแต่ว่า เขาปิดนะแต่เวลาพอสมควรเนาะก็ ก็จะ <laughs> ลาเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ก็นักท่องเที่ยวเริ่มมากันละ เมื่อกี้ ตอนที่มายังไม่มีมาเลยนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ